วันนี้เรามาทำน้ำพริกตาแดงกันนะคะ พริกป่นที่เราคั่วไว้แล้วเราก็นำมาปั่นค่ะ หรือใครจะโขลกก็ได้นะคะ ถ้า มีเวลาพอ เพื่อความหอมของรสชาติเวลาเม็ดพริกถูกกับครกนะคะ ก็จะได้ความหอมของ ความหอมของพริกนะคะ ก็จะมีน้ำปลาค่ะ มีน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็มีกะปิค่ะ แล้วก็ไปจี่หรือเผาก็ได้นะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายสำหรับตัดค่ะ ใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ หรือน้ำตาลทรายขาวค่ะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะ ใส่ เอ็ม เอส จี หรือผงชูรสหรือผงนัวค่ะ หลังจากเราปอกหอมกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการปรุงรสลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ จะเป็นแบบสำเร็จหรือเป็น เนื้อพร้อมน้ำก็ได้นะคะ ใส่ปลาป่นไปด้วยค่ะ อันนี้ใช้ปลาฉลาดแท้นะคะ เพื่อความหอมค่ะ แล้วก็ มีรสสัมผัสในการเคี้ยวนะคะ น้ำตาลตัดนิดหน่อยค่ะ ไม่ให้หวานนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาปรุงรสลงไปค่ะ ไม่ต้องใส่มากนะคะ เพราะกะปิมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ ต่อด้วยผงชูรสนะคะ เพื่อความนัวของรสชาติค่ะ เผื่อใครไม่มีกะปิใช้ปลาเค็มก็ได้นะคะ แล้วเราก็ใส่ส่วนของน้ำต้มสุกลงไปค่ะ เพื่อที่จะไม่ข้นเกินไปนะคะ ใส่พริกป่นที่เราคั่วเสร็จใหม่นะคะ ลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วทำการปั่นให้เรียบร้อยค่ะ ปั่นส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ จะได้ออกมาลักษณะนี้ค่ะ ก็จะมองเห็นกากของกระเทียมและ ต้นหอม เอ่ยและหัวหอมที่เราเผาแล้วนะคะ ก็จะไม่ข้นเกินไปนะคะ ไม่หวานเกินไปค่ะ อันนี้เป็น สไตล์สูตรบ้านๆนะคะ ก็จะออกมาลักษณะนี้ค่ะ กับพริกตาแดงนะคะ ใส่กะปิหอมๆค่ะ แล้วก็ใส่ ปลาฉลาดป่นนะคะ เป็นสูตรโบราณค่ะ ใครชอบน้ำหน่อยก็เติมน้ำสุกได้อีกนะคะ เพื่อจะได้มีน้ำมีเนื้อในการจิ้มกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ ใครจะไปปั่นรวมกับปลาร้าก็ได้นะคะ เปลี่ยนแปลงพริกแพงกลายเป็นน้ำพริกปลาร้าก็ได้ค่ะ เพิ่มรสชาติความกลมกล่อมด้วยปลาทูเค็มก็ได้นะคะ ไม่ผิดกติกาค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ กับพริกตาแดงสูตรบ้านๆค่ะ พร้อมชิมค่ะ สักคำไหมคะ อ้าม อร่อย